ธรรมชาตินำไปสวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชิมอาหารเหนือกันนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ก็ด้านนู้นคือทางเข้านะครับเดี๋ยวส่งไปด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ เราก็จอดรถกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเวียงข้าวซอยนะครับ จอมบึงนะครับ เป็นอาหารเหนือนะครับที่มาอยู่ที่จอมบึงนะครับ พอดีก่อนมาผมก็โทรมาสั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จัดร้านได้สวยงามเลยนะครับ
คุณเอ่อคุณกวีหรือเปล่าคะ
วิจารณ์ครับ
คะ
วิจารณ์ วิจารณ์
อ๋อคุณวิจารณ์
ครับ ข้าวซอยเนื้อครับ
ค่ะเนื้อหนึ่งที่เนาะ
ครับ แล้วก็มีโรตีด้วยนะครับ
คะ
โรตี
โรตีใช่สั่งไว้แล้วเนาะ
ฮะ
หนูเอาปากกาดอง
อันนี้ถ้าเกิดว่า walk in เนี้ยจะได้ทานไหมครับ ถ้าเกิด walk in
ไม่ได้แล้วค่ะวันนี้ลูกค้าจองเต็มแล้ว
อ๋อ ส่วนใหญ่
จะได้ถ้าไก่หมดแล้วได้ได้เนื้อเออได้เนื้อกับลูกชิ้นไก่ได้
อ๋อ ส่วนใหญ่ต้องสั่งต้องจองมาทางโทรมาจองก่อนใช่ไหม
เออต้องจองค่ะเพราะว่าเราไก่เราทำจำกัดแล้วก็ก็คือของค่อนข้างจะมีจำกัดค่ะ
อ๋อ เห็นเห็นหน้าเพจบอกว่าว่ารับวันหนึ่งห้าสิบที่เหรอฮะ
ใช่รับแค่วันละห้าสิบที่ค่ะแต่ก็บวกลบได้แบบว่าไม่เกินไม่เกินหกสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันจะมีถั่วเฉลี่ยระหว่างไก่กับเนื้อด้วย
อ๋อ โอเค ได้ อ๋อ
ค่ะเพราะว่าหนึ่งเราทำจำกัดน้ำแกงด้วยสองวัตถุดิบเครื่องเคียงต่างๆเนี้ยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ร้านนะครับ ก็จัดเป็นธรรมชาติดีนะครับ
ไก่ย่างนะ
ก็เพื่อนๆที่จะเข้ามาก็ทำการจองก่อนนะครับ มีเพจของเวียงข้าวซอยนะครับ ลองเข้าไปเช็คอินดูได้นะครับ เข้าไปกดไลค์เพจนะครับ แล้วก็ดูว่ามีรายการอาหารอะไรบ้างนะครับ ก็มีเจลล้างมือนะครับ ก็ที่นั่งก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็เดี๋ยวรออาหารแป๊บนึงนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็นั่งรออาหารสักครู่หนึ่งนะครับ
คุณวิจารณ์รับเครื่องดื่ม มีนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
วันนี้ที่ที่ร้านทำน้ำสวรสค่ะสวรสทำเองขวดละยี่สิบบาทน้ำเปล่าสิบบาทน้ำแข็งตักฟรี
อ๋อน้ำสับปะรดก็ได้ฮะ
ค่ะอันนี้รบกวนบริการตัวเองนะคะ
อ๋อ น้ำบริการตัวเองเนาะ
ใช่หรือด้านในจะมีคาเฟ่ค่ะตรงนี้ค่ะสบาดาเฮยคาเฟ่นะคะจะมีกาแฟตีสี่ร้อนตีสี่เย็นตีสี่ยกล้อชาร้อนชายกล้อแล้วก็มีเอ่อกาแฟชื่อเอ่อมอคโคมอคโคคือกาแฟกาแฟกับไมโล
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะที่จะเป็นกาแฟมอคค่าพอตค่ะ
อ๋อ
ก็ถ้ายังไงไปคุยกับบาริสต้าด้านด้านในได้ค่ะ
ได้ ได้ครับ
กำลังทำเนื้อให้นะคะรอสักครู่
ครับ
ข้าวซอยเนื้อใส่ถุง คะ ข้าวซอยเนื้อใส่ถุง ใส่ถุงกลับบ้านหนึ่ง
ก็บรรยากาศเป็นกันเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มกาแฟนะครับ มีกล้วยไข่ด้วยนะครับ ลูกใหญ่มากๆเลยครับ อ๋อ ชื่อสบาดาเฮ้ยคอฟฟี่เหรอฮะ สบาดาเฮ้ย สบาดาเฮ้ยคอฟฟี่ อันนี้เป็นซุ้มน้ำดื่มนะครับ บริการตัวเองนะครับ วันนี้มีน้ำเสาวรสนะครับ เสาวรส
แล้วก็อ้อมเข้าไปซอย
ก็อาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ทำการปรุงกันตรงนี้นะครับ รับอาหารเองเลยนะครับ แล้วก็ทำการปรุงนะฮะ
เข้าเข้ามาอีกอะค่ะเลี้ยวมาขวา
ก็จะมีหอมเจียวนะครับต้นหอมซอย
สังเกตขวามือเนี่ย
แล้วก็
มีลานจอดรถเป็นดินแดงเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเข้าไปอะ
หัวหอมซอยนะครับมีมะนาวมี ผักกาดดองนะครับ แล้วก็มี
จอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินเข้าซอยสิบเมตร
มีพริกนะครับ พริกเผา
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเผ็ดมากนะครับ ชิมก่อนปรุงนะครับ นี่ก็สั่งข้าวซอยเนื้อนะครับ ข้าวซอยเนื้อนะครับ เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วก่อนก่อนปรุงนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ รสชาติจัดจ้านดีนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นโรตีนะครับ
อ๋อไงยกมือใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โรตีนะครับที่สั่งมาทาน
ลุง
แล้วก็สั่ง
ยังไม่มีฉายานะขอบคุณมาก
น้ำเสาวรสมานะครับ ที่นี่ทำเองนะครับ น้ำเสาวรส ก็เดี๋ยวเรามาทานกันนะครับ
ยี่สิบเทปไม่ลืมหมดแก๊สได้ลองใช้ยัง
น้ำสวรสนี้ในความรู้สึกเนาะ มันจะหวานไปนิดนึง จริงๆอยากได้เปรี้ยวกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ แล้วก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทานข้าวซอยกัน
ขอบคุณมากครับ
เป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่จะเข้ามาทานนะ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งจองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วจะไม่ได้ทาน
โอ้แยง นี่ดูมากี่โมงเนี่ย มาธุระหรืออะไร โอ้ น้ำไหลยังไหลแล้วใช่ไหม นี่เอาทีสี่ขึ้น
นุ้ย เขาสั่งข้าวซอยไปแค่สองจะเพิ่มข้าวซอยไหม เอาข้าวซอยอะไรข้าวซอย เข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ย เอาข้าวซอยข้าวซอย เพิ่มอีกอย่างละหนึ่ง
ที่ในราชบุรีร้านผมเป็นร้านข้าวซอยร้านเดียวที่เป็นร้านข้าวซอยจริงๆ
หมด
มามาแล้วที่ ใช่ แล้วก็เป็นร้านข้าวซอยที่คนมันจะมีเวลาเปิดปิดตั้งแต่สิบโมงขึ้นไป
เนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อหนึ่ง
แต่นี้ก็พวก
ลูกชิ้นไก่หนึ่งก็ได้นะข้าวซอยลูกชิ้นไก่ได้นะ
ยิ่ง walk in มาโชคดีนะในช่วงเวลาที่ร้านเปิดทันทีเมื่อวาน walk in มาสองที่สาม
อ่าโอเค
walk in มาสองกลุ่มตอนบ่ายส ห้ามโทษผู้หญิงผู้ชายห้ามโทษผู้หญิง ผมก็ตื่นตีสี่เช้ากว่าจะอาบน้ำเสร็จแต่งตัว คาเฟ่พี่
โอเค ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอจ่ายเงินแล้วนะฮะ
จับไปก่อน ใช่เลย นะ
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ ใกล้เที่ยงแล้ว
อ๋อไอ้นี่ไงพี่กุ้งไง อ้าวสวัสดีพี่คุณครูสวัสดีครับอ้าวไม่ไงคุณครูผสมไฟได้เรียนหนังสือเลย
โอเค เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคิดเงินก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนลงไปในคอมเมนต์